นำฟอร์เซปจุ่มแอลกอฮอล์และลนไฟ จากนั้นวางไว้ให้หายร้อน แล้วใช้ฟอร์เซปที่ผ่านการฆ่าเชื้อคีบกระดาษออก หนึ่งถึงสอง แผ่นเพื่อวางต้นพืช นำฟอร์เซปจุ่มแอลกอฮอล์ลนไฟอีกรอบเพื่อทำความฆ่าเชื้อก่อนที่จะนำต้นพืชออกจากวุ้นอาหาร จากนั้นนำฟอร์เซปที่ผ่านการฆ่าเชื้อ เปิดฝาขวดลนไฟเพื่อเอาต้นพืชออกจากวุ้นอาหาร ขั้นตอนต่อไปนะคะ ลนปากขวดเพื่อจะใช้ฟอร์เซปคีบต้นพืชออกมาจากวุ้น จากนั้นนำมาวางที่กระดาษที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นนำต้นพืชมาแยกออกเป็นแต่ละต้น แล้วดูใบที่แห้ง รากเน่า ก่อนที่จะนำไปวางในวุ้นอาหารใหม่ หลังจากนั้นนำฟอร์เซปจุ่มแอลกอฮอล์ลนไฟอีกครั้งพักให้เย็น แล้วจึงนำขวดมาลนไฟเพื่อฆ่าเชื้อ ก่อนที่จะนำต้นพืชลงไปในวุ้นอาหารใหม่ เปิดฝาขวดลนไฟเพื่อทำการฆ่าเชื้ออีกครั้ง หลังจากนั้นใช้ฟอร์เซปที่ผ่านการฆ่าเชื้อ คีบต้นพืชไปวางในวุ้นอาหาร ในขวดแก้วจะวางต้นพืชได้ หนึ่งถึงสี่ ต้นตามขนาดของต้นพืช หลังจากนั้นนำขวดลนปากขวดเพื่อทำการฆ่าเชื้อและปิดฝาไปวางที่ชั้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ